วันนี้ทางเราได้จัดกิจกรรมสัมมาอาชีพ อบรมธุรกิจบอนสีออนไลน์ การปลูกและขยายพันธุ์ ส่งเสริมการขาย เป็นกิจกรรมสร้างอาชีพ ภายในพื้นที่คลองมะเดื่อสำหรับวันนี้นะคะ ภายในงานมีอะไรให้ชมกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราได้จัดกิจกรรมภายใต้มาตรการป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จุดคัดกรอง จุดวัดอุณหภูมิ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ และจุดลงทะเบียนภายในงานค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในงานกิจกรรมอบรมธุรกิจบอนสีออนไลน์ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์เผด็จเปล่งปลั่งเป็นที่ปรึกษาโครงการ U2T คลองมะเดื่อของเรานี่เองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ตอนนี้อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ครับ อ๋อผมกำลังดูบอนสี
อ๋อแล้วแต่ละพันธุ์เนี่ยเขามีชื่อกันบ้างบ้างอะไรบ้างคะ
อ่าโอเคครับนี่บอนสีนางไหมนะครับอันนี้ก็เหลืองเปมากรอ่านะครับส่วนอันนี้กระถางเรากระถางยายรักของเราเห็นไหมเอามาใช้ในการปลูกต้นไม้ก็สวยนะฮะกัตตะละแม่กุสุมานี่โอ้โห
ค่ะ อ๋อชื่อเพราะมากเลยค่ะ
อ่าแน่นอนแน่นอนและกระถางของเรามีข้อดีก็คือมันมันอุ้มน้ำ
ค่ะ
ซึ่งเหมาะกับบอนสีมากที่ชอบน้ำนะครับก็คือทำให้ประหยัดเรื่องของการดูแล
อืม ค่ะ
นะครับผมอันนี้ก็เรื่องของอ่าอะไรนะแดงแดงประเสริฐใช่ไหมครับผมและสุดท้ายก็คือนกกระทาเห็นไหมแต่ละต้นเนี่ย ชื่อพันธุ์แตกต่างกันราคาก็แตกต่างกันด้วย
แล้วการกิจกรรมกิจกรรมนี้นะคะทำไมเราต้องจัดในพื้นที่ของเราด้วยคะตำบลคลองมะเดื่อค่ะ
อ่าต้องยอมรับเลย กระแส
ใช่
เทรนต้นไม้กำลังมานะครับและเมื่อเทรนมันมามันส่งผลให้ราคาราคามันมาด้วยอยู่ที่ไหนก็ขายได้เพราะฉะนั้น หลักสูตรวันนี้ไม่ใช่แค่สอน การเพาะพันธุ์บอนสีธรรมดาแต่เราเน้นในจุดของธุรกิจออนไลน์ นะครับเพราะว่าเราจะสอนตั้งแต่หนึ่งนะฮะการถ่ายรูปนะครับทำยังไงให้รูปของเราเนี่ยสะดุดตานะครับทำยังไงให้ถ่ายออกมาแล้วมันดูดีสองครับการโพสต์คอนเทนต์ทำยังไง นะครับรวมถึงการไลฟ์สดด้วยเพราะฉะนั้นลูกค้าอยู่ที่ไหนเมื่อเห็นภาพของเราแล้วก็จะสามารถดึงดูดนะฮะบวกกับกลกลเม็ดเรื่องของการตั้งราคาขายทำยังไงให้การตั้งราคาขายนั้นโดนใจลูกค้าต้นไม้เหมือนกันแต่ราคาเราอาจจะโดนใจมากกว่าเจ้าอื่นนี่คือกลเม็ดที่เราจะให้ในวันนี้ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์พเดชนะคะที่มาให้ความรู้และก็เล่าประสบการณ์ดีๆและทำกิจกรรมนี้ให้ดีขึ้นไปด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับท่านวิทยากร กิจกรรมสัมมาอาชีพ อบรมธุรกิจบอนสีออนไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เอ่อผมชื่อนายชานนท์อำไพนะครับเป็นคุณครูอยู่โรงเรียนบ้านลุงเข้ครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวมนัญญาสันโดษค่ะ เป็นคุณครูโรงเรียนบ้านรงเคค่ะ
สำหรับธุรกิจบอนสีนะครับช่วงช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ
บลูมฮะ
จะบูมครับแล้วก็เป็นที่นิยมครับสำหรับตลาดตอนนี้นะครับก็เลยคิดว่าถ้า ได้ได้ มาให้ความรู้แล้วก็การปลูกในในเรื่องของการขยายพันธุ์อะไรพวกนี้ครับก็จะสามารถทำรายได้ให้แก่ชุมชนได้ครับสำหรับคนที่ว่างงานหรืออาจจะมีงานอื่นแล้วแต่ว่ามาทำอาชีพเป็นอาชีพเสริมนะครับ
ค่ะวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้มาเป็นวิทยากรที่ตำบลคลองมะเดื่อคะผู้เข้าร่วมโครงการเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ น่ารักแล้วก็เป็นกันเองและที่สำคัญนะคะ มีความสนใจค่ะ อยากรู้ มีการซักถามอยู่ตลอดเวลาว่าเออต้องทำแบบนี้ควรทำแบบไหนก็คือเหมือนกับว่าตั้งใจเต็มที่ค่ะ แล้วเราก็มีการเตรียมความพร้อมมาเพื่อให้ผู้เข้าร่วมอะค่ะ ได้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 ความรู้กลับไปเต็มที่อะค่ะ
มีช่องทางไหนบ้างคะที่สามารถติดต่อได้คะ
เฟซบุ๊กอะค่ะก็นัทจี้ค่ะ N U T G Y M A N A N Y A มนัญญาค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทาง U ทู T คลองมะเดื่อก็ขอขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะคะที่มาให้ความรู้ในกิจกรรมสัมมาอาชีพอบรมธุรกิจบอนสีออนไลน์ในครั้งนี้ด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับกิจกรรมสัมมาอาชีพอบรมธุรกิจบอนสีออนไลน์พวกเรา U ทู T คลองมะเดื่อลาไปก่อนบ๊ายบาย